วันนี้เรามาอยู่กันที่เยาวราชนะเพิ่งมาจาก MRT ด้านหลัง แล้วก็มาเลยที่เยาวราชมากับน้องนกยูงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมามั้งเดี๋ยวไปเดินดูกันนะจ๊ะ ตรงนี้มาถึงที่ถนนเรียบร้อยแล้วข้างหลังนี่ เยอะมาก นกยูงอยาก แนะนำอะไรให้พี่ไหม
อยากกินก๋วยจั๊บ
อะไร
อยากกินก๋วยจั๊บ
อยากกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บของนกยูง ใช่ป่ะ นกยูงรู้จักร้านนี้ได้ไง
มากับเพื่อน
ก็มากับเพื่อนอ่ะ นี่ก็ได้นะสั่งแป๊บเดียวเองคือมาแล้ว
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีนี่ก๋วยจั๊บของเรา พริกไทยเน้นๆไม่หวานมาก แล้วก็มีหมูกรอบใช่ไหม
ข้างใน
เส้นเขาเป็นเส้นที่เหนียวเป็นเส้นที่เหนียวนุ่มกำลังดีใช่ไหมน้องยู โอเคไหม หมูกรอบเหนียวนุ่มกำลังดี คือพี่ไม่เคยกินก๋วยจั๊บรสชาติประมาณนี้เลย
ทุกทีแถวบ้านมันมีแต่น้ำข้นอ่ะ ยุงมากินน้ำใสที่นี่ ที่แรก แล้วก็ชอบเลย แล้วก็ไม่กินน้ำข้นอีกเลย
รอ แต่คือน้ำใสอ่ะที่ เชียงใหม่คือมันไม่อร่อยเลยนะ นี่ใช่ไหมรสชาติแห่งเยาวราช ธรรมดาธรรมดาเหรอธรรมดา50 บาท50 บาท พิเศษ100
一样的咯
นี่ให้ระดับ10เลยดูเหงื่อนี่แบบสุดยอดมาก แต่น้องนี่กินหมดเลย โชว์ น้องกินหมดเลย น้องบอกน้องชอบเผ็ด เดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน โอเคก็ตามนี้ ขนมจีบอยู่ที่
เยาวราชนี่คืออากาศเย็นที่ควรจะใส่เสื้อกล้าม
3 ไม้ 100แต่มันก็ดูน่าอร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวขอกินสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังแต่ก๋วยจั๊บเมื่อกี้นี่คือเผ็ดมาก โคตรเผ็ด น้องชอบแต่จริงๆมันอร่อยนะอร่อยแต่ว่าเราต้องกินควบคู่น้ำไปด้วยตอนนี้กำลังเดินหาอยู่ว่าเกาลัดร้านไหนอร่อยบ้างจะไปจัดดูสัก1 EA ไป ตอนนี้อยู่ที่โซนไหนก็ไม่รู้ของเยาวราชแต่คือเกาลัดมันเยอะมาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปจบที่ตรงไหนนะสำหรับเกาลัด
สรุปพี่กอกคือ ตรงไหน
เดี๋ยวรอนกยูงแป๊บหนึ่งนกยูงกำลังโทรคุยกับเพื่อนอยู่
ยังไงอ่ะ
นี่
เอ้า
ว่าเกาลัดอยู่ตรงไหนนะ
ก็เพิ่งออกจากจตุจักรมาสมน้ำหน้า
เหมือนจะเดินมาจนครบแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอ ของกินแล้วก็ร้านอื่นๆที่ เราถูกใจนะครับ ตอนนี้ก็มีอีกหลายช้อยหลังจากที่เราไปกิน ขนมจีบ เกี๊ยว แล้วก็จ้อปูอะไรทุกอย่างนะแล้วก็มี ก๋วยจั๊บ ตอนนี้หาเกาลัดอยู่แล้ว เพื่อนของน้องยุงเนี่ยยังไม่ส่งพิกัดมา ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะก็น่ากิน ปลาหมึกย่างก็อยากลอง คืออุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ หนึ่งไม้ แล้วของนกยูงอีกหนึ่งไม้ เดี๋ยวมาดูกันมันเป็นไม้ละ100นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นเช่นไร
น้ำจิ้มมันหวานอ่ะ อยากได้เปรี้ยวๆไง
อร่อยอยู่นะ แต่น้ำจิ้มมันหวานใช่ แต่แมสสำหรับคนที่นี่ก็คงเป็นรสชาติประมาณเนี้ย หวานหวานเปรี้ยวๆส่วนปลาหมึกก็ย่างกำลังดี ไม่ได้แบบ มันสุกกำลังพอดีอ่ะแล้วมันก็มี ความไหม้นิดๆเหมือนจะเป็นสูตรของเขานะ แล้วก็ ชุบมาดีหมักมาดีหมักมาดี ถือว่าโอเค สุดยอด อย่างเด็ด
เอาไม้หนึ่ง เออต้องกินตัวว่ะ เดี๋ยว
ไม้ละ4
หัวมันอร่อย
โอ้ยแซ่บ สุดยอด เราดูภาพน้องยุง
ชายยุงกิน
ถ้ายุงกิน
มันใหญ่อ่ะ
ใหญ่เหรอ พี่ว่าพี่ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงนิดนึงขอเปรี้ยวอีกนิดนึง แต่นอกนั้นโดยรวมโอเคเนาะ รสชาติถือว่าคุ้ม เต็ม10ให้เท่าไหร่น้องยุง
ให้แปะ
ให้8เหรอพี่ให้สัก9พี่ค่อนข้างถูกใจรสชาติแบบนี้พอสมควรแต่ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงแต่ปลาหมึกย่างมาดีแล้ว อาหารจีน ร้านนั้นนะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
เผ็ดอยู่
แต่อร่อย อร่อยจริง ยังเหลืออีกหลายอย่างนะที่เรายังไม่ได้ชิม แล้วก็อีเวนต์หลักคือเกาลักยังไม่ได้ เพื่อนนกยุงบอกว่าเกาลักต้องที่ไหนนะ
เยาวราช
แล้วตกลงมันร้านไหนวะ ร้านไหนก็ไม่รู้ คือทุกที่อ่ะพี่ก็ว่ามันก็เกาลักเยาวราชหมดถูกป่ะ เพื่อนนกยุงนี่มันเกินไปแล้ว โอ้ยเผ็ดอ่ะ หลังจากที่เราเดินงมหากันอยู่แสนนานนะก็ไปเจอกับเกาลักเฮียเม้ง ที่ชิมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยมันโอเคนะมันเด็ดนะเดี๋ยวถามนกยุงก็ได้นกยุง โอเคไหมร้านเนี้ย
4 ล้าน work สุดแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ มันเป็นเวลาสมควรละเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้นกยุงเนี่ยจะ เดินทางแต่เช้านกยุงไป เครื่องบินใช่ไหมไฟกี่โมง
10 โมง
10 โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
ดึกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องพาน้อง กลับไปรีบนอนเนาะ พรุ่งนี้ผมก็กลับเหมือนกันแต่ผมกลับตอนเที่ยงก็แยกย้ายกันไปหลังจากแข่งเสร็จแล้ว แล้วก็เกาลักเฮียเม้ง ถูกป่าวะ เกาลักเฮียเม้งนะ ตอนนี้กำลังเลงว่าจะไปขึ้น MRT แต่ว่าไม่รู้ MRT ยังเปิดอยู่หรือเปล่า ก็ลองไปลุ้นดูถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเรียก Grab เอา Grab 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 แถวเนี้ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีร้านอาหารแบบร้านซีฟู้ดเยอะมากเนาะ
ใช่
ร้านซีฟู้ดร้านเกาลัก
ใช่ค่ะ
ร้านนวดแผนโบราณ
ค่ะ รังนกค่ะ
ร้าน รังนกแล้วก็ ขนมไทยป่ะ
ค่ะ
ไอ้พวกแบบลอดช่องอะไรเงี้ย แล้วมีอะไรอีกอะ มี เกาลักพูดไปยังวะ
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วอ่ะ แล้วมีอะไรอีกวะ ปลาหมึกย่างไงปลาหมึกย่างที่เราเพิ่งกินไปอ่ะปลาหมึกย่างแล้วมี
ใช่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  ร้านอะไรนะร้านน้องอะไรนะน้องไกด์อะไรนะ
น้องกายน้องอะไรสักอย่างอ่ะเฮ้ยคนแม่งเยอะชิบหาย คือเรามาจับจังหวะที่คนแบบ คนไม่มีพอดีอ่ะ
ใช่
แต่ร้านอาหารซีฟู้ดอะที่กุ้งมันใหญ่ๆมันก็น่ากินนะพี่ว่าโอเคเฮ้ยแต่มีอีกร้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึง ร้านก๋วยจั๊บ มีหลายร้านอยู่นะ เดี๋ยวเราไปลุ้น MRT กันว่ามันยังเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันไม่เปิดเดี๋ยวหาทางกลับวิธีอื่น เมื่อกี้ดู อะไรวะแก๊ปคา400 บาทถึงที่พักโอ้แม่เจ้าคุณพระ ปะ
ขนหมูเป็นตัวเลย
ขนหมูเป็นตัวเลย โอ้โห